ต่อมาค่ะองค์เทพพระเพลิงค่ะไพ่ใบนี้เตือนมานะคะความวู่วามความใจร้อนความอะไรที่มันทำเร็วๆด่วนๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ มัน ผลที่ออกมาเนี่ยไม่ค่อยเที่ยง นะ มันลวกๆอ่ะมันไม่เลิศ แล้วก็อารมณ์อีกถ้าอารมณ์ที่มันวุบวาบวุบวาบอารมณ์ที่ไม่มีความสุขมันจะพาให้ vibration ในร่างกายของเราเนี่ย ลงไปในที่ดิ่งลงนะฮะ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับพลังงานดีๆที่เขาลอยอยู่ในอากาศเนี่ยที่อยู่ในจักรวาลนะฮะ พลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความสำเร็จดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมต้องมีการฝึกจิตฝึกสมาธินะคะมีการนั่งสมาธิฝึกหาลมหายใจนะคะเข้าออก เวลาหายใจเข้าเนี่ยนับหนึ่งถึงสี่ นะแล้วกั้นหายใจไว้นับหนึ่งถึงแปดนะคะหลังจากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจนับหนึ่งถึงแปดอีกครั้งหนึ่งให้เอ่อค่อยๆผ่อนลมหายใจนะคะให้ผ่านจักระในร่างกายของเราเนี่ยทั้งเจ็ดจักระเลยนะคะท่านผู้ชมให้ฝึกลมหายใจค่ะนะอารมณ์ร้อนอารมณ์วูบวาบนี่ไม่ดีเลยทำให้ในด้านของการมันมันเป็นข้อเสียหลายอย่างเลยนะคะ กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหุบุพพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะตัดไพ่ครึ่งหนึ่งแทนตัวชาวลัคนาราศีกุมค่ะนะคะและก็ขออนุญาตเลือกไพ่นะคะจำนวนเนี่ยสิบสองใบนะแทนตัวชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ไพ่ชุดนี้ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะท่านผู้ชมเขามีอายุอานามเนี่ย ครบยี่สิบสามปีแล้วนะคะความแม่นยำชัดเจนเนี่ยเขามีมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมระหว่างที่อาจารย์บีซีคลายใจได้จับได้สัมผัสไพ่เนี่ย ยังสัมผัสถึงความขลังพลังขลังของไพ่พรหมยานได้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงปักแรกนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะโอ้โห ไพ่สวยงามมากๆท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูสิมาดูพร้อมๆกันเลย ท่านผู้ชมคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะเข้ามารับชมคลิปแล้วตั้งจิตตั้งใจดีๆนะครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะโอ้โห ใบแรกสวยงามมากเลยอ่ะ นะ โอ้เลิศไพ่สวยหลายใบเลยทีเดียวอืม ดีมากๆอืมแม่โอเคโอ้โห ท่านผู้ชมค่ะไพ่ใบแรกนะคะ องค์พระโคนนทินะคะ พระโคนนทิเนี่ยบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะช่วงนี้เนี่ยตัวท่านเองเป็นที่ต้องตาต้องใจเป็นที่มั่นอกมั่นใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักใคร่ครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะที่รักใคร่เมตตาปราณีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมให้นำองค์ความรู้นำความสามารถของท่านเนี่ยออกมาใช้อย่างเต็มที่นะคะ โชว์ผลงานโชว์ โชว์สิ่งดีๆโชว์องค์ความรู้โชว์ความสามารถของตัวท่านเนี่ยออกมานะคะให้เยอะๆเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือมั่นจิตมั่นใจของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะคะนะเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวนะและชาวลัคนาราศีกุมเองเป็นผู้ที่มีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดมีความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครเป็นจังหวะดีโอกาสดีแล้วนะที่ช่วงนี้ตัวท่านเองสามารถที่นำองค์ความรู้นำความสามารถออกมาให้ทุกๆท่านในวงการเนี่ยได้ประจักษ์นะคะ โอ้โหดีเลิศมากต่อมานะคะพระเทพพบุตรนะคะพระอรุณเทพบุตรใบนี้เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยตลอดช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนี้การเงินการทองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะการเงินการทองไม่ขาดมือค่ะนะการบริหารการจัดการในด้านของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่ในเกณฑ์ดีการบริหารบัญชีการบริหารการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากการเงินการทองของคุณเนี่ยไม่ขาดมือนะคะนะและคุณเองมีเป้าหมาย ใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับในด้านเงินเงินทองทองแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่มาถูกทางแล้วนะคะและในขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากโค้ชครูรุครูบาอาจารย์ผู้ซึ่งมีความรู้นะคะมีความรอบรู้ในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะรวมทั้งมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะดีมากๆเลยทีเดียวดังนั้นท่านใดนะคะที่มีธุรกิจส่วนตัวธุรกิจกงสีช่วงนี้ก็เป็นจังหวะดีของคุณด้วยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่นะคะจากเครือญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทมิตรสหายค่ะนะและไพ่ พระนารายณ์บรรทมสินนี่บอกมาเลยว่าช่วงนี้เป็น เกณฑ์ดีเป็นจังหวะดีโอกาสดีที่ญาติพี่น้องของท่านเนี่ยไม่มาสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจเนี่ยให้กับชาวลัคนาราศีกุมค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมาก ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมขลากรามสูตรนะคะช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเองตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นสามารถนำความรู้นำความสามารถนำไอเดียบรรเจิดนะคะนำความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครเนี่ยออกมาสู่สายตาบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรได้ช่วงนี้เป็นความโดดเด่นมากๆเลยนะคะเป็นจังหวะดีเป็นเกณฑ์ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะเนี่ยบุคคลต่างๆในวงสังคมต่างยกรอนะฮะรอคอยที่คอยดูคอยดูผลงานใหม่ๆนะคะไอเดียใหม่ๆเนี่ยของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอยู่ตลอดเวลาและเพราะเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะคะในตัวชาวลัคนาราศีกุมค่ะว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะมีไอเดียใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆหรือแม้แต่ท่านใดที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะเหมือนกับเป็นไอดอลเลยอ่ะเหมือนกับเป็นสิ่งที่บุคคลต่างๆในวงสังคมเขารอคอยนะโอ้เป็นจังหวะดีมากๆเลยนะจังหวะดีจังหวะเลิศแบบนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมให้รีบสรรสร้างเรื่องราวดีๆไอเดียดีๆเรื่องเลิศๆออกมาด่วนเลยนะคะโอ้โห ดีมากเลยนะคะพระนางเบญจกัลยาณีไพ่พระนางเบญจกัลยาณีเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไอเดียอันเลิศไอเดียอันบรรเจิดของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะ กำลังเป็นที่สนอกสนใจนะคะยิ่งไอเดียใหม่ๆไอเดียเลิศๆโครงการใหม่ๆนะคะเรื่องราวใหม่ๆที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างลงมือทำเป็นช่วงจังหวะนี้แหละเป็นโอกาสนี้แหละบางท่านอาจมีโครงการในการขยับขยายนะคะธุรกิจหรือมีเกณฑ์การขยับขยายเรื่องราวต่างๆในชีวิตของท่านเนี่ยนะฮะนะให้รีบเร่งรีบเลยลงมือทำเลยจังหวะดีเลยช่วงนี้ทำแล้วเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะนะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีความโดดเด่นมากๆในช่วงปักแรกนี้นะคะทำแล้วเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะชาวลัคนาราศีกุมโอ้โหไพ่สวยนะเนี่ยห้าใบแล้วนะต่อมาค่ะโอ้โหนี่พญาสุครีพนะคะ การที่ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายกระโดดข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยดี รวมทั้งในด้านของการทำธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรเนี่ยนะคะอยู่ที่การลงมือทำค่ะอยู่ที่การ มีระเบียบมีวินัยและการลงมือทำสรรสร้างสิ่งนั้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะด้วยความอดทนด้วยความขยันขันแข็งด้วยความรักความตั้งจิตตั้งใจในสิ่งนั้นด้วยความด้วยความทุ่มเทนะดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมขาหาสมุดดีๆมาสักเล่มหนึ่งนะคะแล้วเขียนเรื่องราวดีๆในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องการสรรสร้างและลงมือทำนะบางท่านอาจจะลงมือทำไปแล้วนะยิ่งดีเลยนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีเป็นเกณฑ์ดีเลยนะคะให้เร่งรีบสรรสร้างลงมือทำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะนะให้ใส่หัวจิตหัวใจใส่ความรักลงไปในสิ่งนั้นนะคะลงมือทำตาม ลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยนะคะท่านผู้ชมมีอย่าลังเลอย่าสงสัยความลังเลความสงสัยเนี่ยจะเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลของเราและอย่ารอคอยด้วยนะไพ่เตือนมานะเนี่ยนะ ผีเสื้อสมุทรกับพระอภัยมณีพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยเขาบอกเลยว่าทำสิ่งใดก็ตามลงมือทำสิ่งใดก็ตามนะคะทำอย่างต่อเนื่องค่ะและไม่รอคอยนะไม่รอเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้พรุ่งนี้เดือนเดือนเดือนนี้เอ่อเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยทำปีหน้าค่อยทำอีกสิบปีข้างหน้าค่อยทำพอดีไม่ได้ทำนะคะเห็นมาไพ่บอกมาเลยนะคะว่าอย่ารอคอยนะคะให้ลงมือทำเนี่ยในทันทีช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีเป็นเกณฑ์ดีเลยจริงๆค่ะนะให้นำความองค์ความรู้นำความสามารถของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยออกมาใช้อย่างเต็มที่เลยนะคะ มีการวิเคราะห์มีการตรวจสอบก่อนที่ชาวลัคนาราศีกุมจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุม เกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากเลยนะท่านผู้ชมนะต่อมานะคะองค์เทพสัจธรรมนะคะโอ้ใบนี้เป็นความโชคดีมากๆ ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมด้วย ภรรยาสามีคนพิเศษคู่รักของท่านเนี่ยมีความจริงจังจริงใจกับท่าน ดวงชะตาชีวิตเนี่ยทำบุญร่วมกันมาเป็นเนื้อคู่คู่บุญคู่บารมีกันโดยแท้ อยู่ด้วยกันแล้วรวยอยู่ด้วยกันแล้วประสบความสำเร็จนะมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีความเข้าจิตเข้าใจกันดีวิถ้าไพ่ออกมาสวยๆแบบนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมหาโอกาสดีๆหาจังหวะดีๆค่ะพาคนรักพาสามีพาภรรยาของท่านเนี่ยไปทำบุญไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือคนชราไปทำบุญตามศาสนาไปทำบุญใน วิธีอื่นๆตามหรือหลายวิธีตามที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมี ถูกจริตอะนะเออเห็นไหมเลิศไพ่สวยนะเนี่ยนะสำหรับท่านใดนะคะที่เป็นแฟนกันมานานและแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็มีโอกาสได้รับฟังข่าวดี มีโอกาสได้รับฟังข่าวดีมีเกณฑ์การแต่งงานกันนั่นเองแล้วก็คู่รักคนรักคนพิเศษของท่านก็มีความชัดเจนกับชาวลัคนาราศีกุมรวมทั้งตัวท่านเองด้วยก็มีความชัดเจนกับคู่รักคู่ครองของท่านค่ะยิ่งท่านใดนะคะที่ยังไม่มีใครเลยมีเกณฑ์กันได้คู่นะคะในช่วงปักแรกนี้ก่อนคริสต์มาสนี้ละค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่โกรธกันงอนกันเคืองกันนะคะเกณฑ์การคืนดีกันสูงมากๆเขาเรียกว่าความรักเนี่ยดีมากเลยทีเดียวนะคะและท่านใดมีหุ้นส่วน ในช่วงปักแรกนี้หุ้นส่วนสามารถสร้างกำไรกำไรสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวยนะคะให้กับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นอย่างดีเกณฑ์การเจริญเกณฑ์การเจริญเติบโตของธุรกิจการงานของคุณเนี่ยโอ้โหดีมากเลยนะนะดีมากๆเลยอ่ะหยิบจับแล้วประสบความสำเร็จนะคะคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะธุรกิจกิจการงานของคุณเนี่ย อยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีกุมทำแล้วได้เงินได้ทองนะโอ้ดีมากๆเลยทีเดียว นะหุ้นส่วนน่ารักนะเนี่ยหุ้นส่วนน่ารักมาก นะคะ สำหรับสุขภาพพลานามัยของคุณแม่นะคะช่วงนี้ให้คุณแม่ระมัดระวังในด้านของการปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกค่ะเกณฑ์การไปผ่าตรงผ่าตัดไม่มีนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมสำหรับต่อมานะคะ ใบนี้เขาเตือนมานะ ผีเสื้อสมุทรกับพระไพมณีพระไพมณีกับนางผีเสื้อสมุทรเขาเตือนมาว่า ชาวลัคนาราศีกุมไม่ว่าท่านจะดำเนินการเรื่องราวใดๆก็ตามในชีวิตของท่านเนี่ยอย่าผลัดวันประกันพรุ่งอย่ารอให้ลงมือทำเลยมีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยควรหาสมุด A สมุดบันทึกกระดาษ เอ สี่ จดลงไปก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมนะแล้วช่วงนี้อารมณ์ปิ๊งแวบมา บ่อยๆชาวลัคนาราศีกุมนะคะดีมากๆอ่ะ สำหรับสุขภาพพลานามัยนะคะให้ระมัดระวังในด้านของอากาศค่ะช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวนะคะให้ระมัดระวังเลยอีกไม่กี่วันก็นะ เข้าฤดูหนาวแบบเต็มที่แล้วเนี่ยนะกับเต็มตัวแล้วนะให้ระมัดระวังในเรื่องของอากาศนะคะ ทำตัวให้อบอุ่นชาวลัคนาราศีกุมโอ้โห บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงนะยิ่งท่านใดมีธุรกิจกิจการงานอยู่ในสถานประกอบการของท่านแล้วก็โหทำแล้วเฮงทำมาค้าขายขึ้นทำมาค้าขายแล้วรวยมากนะคะโอ้ดีมากๆเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยจัดฮวงจุ้ยที่บ้านให้ดีจัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยให้ดีจัดฮวงจุ้ยสถานประกอบการของท่านเนี่ยให้ดีนะคะโอ้โห บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยสถานประกอบการแห่งนี้ทำธุรกิจทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะโอ้มีแต่ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมนะคะธุรกิจหน้าที่การงานบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องนะคะเงินทองกำลังไหลมาเทมาค่ะค้าขายดิบค้าขายดีค่ะโอ้โหดีเลิศมากๆอย่าลืมนะคะความขยันขันแข็งความต่อเนื่องความมีระเบียบมีวินัยนะคะต่อมาค่ะโอ้โหองค์เทพพระจันทร์เตือนมาค่ะนะความลังเลความสงสัยเนี่ยเป็นตัวบล็อกเป็นตัว ขัดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเนี่ยของเรานะดังนั้นตัดสินใจให้เฉียบขาด ให้มั่นคงนะมีการเขียนโครงการไว้ล่วงหน้าเลยนะชาวลัคนาราศีกุมนะคะต่อมาค่ะองค์เทพพระเพลิงค่ะไพ่ใบนี้เตือนมานะคะความวู่วามความใจร้อนความอะไรที่มันทำเร็วๆด่วนๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ มัน ผลที่ออกมาเนี่ยไม่ค่อยเที่ยง นะ มันลวกๆอ่ะมันไม่เลิศ แล้วก็อารมณ์อีกถ้าอารมณ์ที่มันวุบวาบวุบวาบอารมณ์ที่ไม่มีความสุขมันจะพาให้ vibration ในร่างกายของเราเนี่ย ลงไปในที่ดิ่งลงนะฮะ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับพลังงานดีๆที่เขาลอยอยู่ในอากาศเนี่ยที่อยู่ในจักรวาลนะฮะ พลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความสำเร็จ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมต้องมีการฝึกจิตฝึกสมาธินะคะมีการนั่งสมาธิฝึกหาลมหายใจนะคะเข้าออก เวลาหายใจเข้าเนี่ยนับหนึ่งถึงสี่ นะแล้วกั้นหายใจไว้นับหนึ่งถึงแปดนะคะหลังจากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจนับหนึ่งถึงแปดอีกครั้งหนึ่งให้ ค่อยๆผ่อนลมหายใจนะคะให้ผ่านจักระในร่างกายของเราเนี่ยทั้งเจ็ดจักระเลยนะคะท่านผู้ชมให้ฝึกลมหายใจค่ะนะอารมณ์ร้อนอารมณ์วูบวาบนี่ไม่ดีเลยทำให้ในด้านของการมันมันเป็นข้อเสียหลายอย่างเลยนะคะนะดังนั้นเนี่ยให้ฝึก การเจริญสติฝึกสมาธิมีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะ เรื่องนี้จริงๆแล้วเราเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วนะคะในด้านของการนั่งสมาธินะคะท่านผู้ชมมีโอกาสเปิดบทสวดมนต์พระแม่กวนอิมอิติปิโสชินบัญชรพระคาถาเงินล้านบทสวดมนต์อื่นๆที่ชาวลัคนาราศีกุมมีความรักมีความศรัทธามีความชื่นชอบนะยิ่งเป็นบทเพลงบรรเลงเบาๆฟังเนี่ยยิ่งดีเลยทำให้จิตใจของคุณเนี่ยมีความผ่องแผ้วมีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจมีความสุขเพลงบรรเลงที่อาจารย์บียิปซีคลายใจแนะนำเป็นเพลงบรรเลงของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะหรือท่านผู้ชมอาจจะเข้าไปรับชมคลิปดีๆ ทางช่อง YouTube นะคะเช่นรายการรวยเฮงเก่งดีของยันแม่ปรินแก้ววัชรพลนะคะรายการนี้ดีมากเลยเป็นรายการเกี่ยวกับในด้านของกฎแห่งกรรมลองเข้าไปรับชมดูนะคะ และรายการรวยเฮงเก่งดีเนี่ยเขามีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะพอเข้าไปชมแล้วตัวท่านเองอาจจะมีจิตที่ ไป ไปถูกจิตถูกจริตในเรื่องราวใดๆก็ได้นะคะทำให้ตัวท่านเองอาจจะมีปิ๊งแวบขึ้นมาอาจจะมีไอเดียเลิศบันเจิดขึ้นมานะคะเพื่อมาพัฒนาชีวิตของท่านเนี่ยให้ เกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเนี่ยต่อไปได้ด้วยนะคะนะและอาจารย์บียิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจบลงแล้วค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์สวีเดนเดนมาร์กรัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ